สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ คลิปนี้นะครับ พาทุกท่านมาชมวัด พระมหาธาตุราชมงคลเจดีย์สิริชัยภูมิ หรือว่าพระธาตุชัยภูมินะครับ ซึ่งตั้งอยู่ณอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจะประดิษฐานอยู่ณวัดอรุณธรรมสถาน บนเนินสูงของภูแลนคานะครับ เป็นที่บรรจุพระธาตุมีอาคาร และก็สิ่งก่อสร้างที่มีศิลปะและก็สถาปัตยกรรมที่สวยงาม แล้วก็สามารถมองเห็นวิวแบบพาโนรามารอบทิศ มีความสดชื่นสบายตานะครับ แล้วก็ที่นี่ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่หลาย ๆ ท่านสนใจในการปฏิบัติธรรมเข้ามาปฏิบัติ เนื่องจากว่าเป็นวัดที่สงบแล้วก็บรรยากาศร่มรื่น เต็มไปด้วยธรรมชาติอย่างที่ทุกท่านกำลังจะเห็นอยู่นี้นะครับ และที่ทุกๆท่านกำลังชมบรรยากาศนี้จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต่างๆที่มาถึงนะครับ ก็จะแวะถ่ายภาพเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็จะมีเสียงเพลงเคล้าคลอนะครับ เป็นเพลงอีสานนะครับ เปิดให้ทุกท่านได้ซาบซึ้งกับบรรยากาศของวัด อันนี้เป็นภาษาอีสานแปลว่าหม่องเซาเมื่อยนะครับ หรือออกเสียงว่าหม่องเซาเมื่อย อ่า ซึ่งหมายถึงจุดพักนั่นเองนะครับ จุดพักเหนื่อย ซึ่งก็จะตกแต่งไปด้วยต้นไม้แล้วก็มีผ้าขาวม้านะครับ แล้วก็จะมีเกวียน แล้วก็เป็นบรรยากาศของทางขึ้นมาบนวัดนะครับ ก็จะให้ทุกท่านค่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไปกับคิดฮอดอีแม่นะครับ ไปชมวัดด้วยกันครับผม จุดนี้นะครับจะเป็นจุดบรรยากาศจุดแรกที่เมื่อทุกท่านเข้ามายังวัดก็จะเป็นร้านกาแฟชื่อต่อบุญคอฟฟี่นะครับ จุดนี้ถือว่าร่มรื่นแล้วก็ได้บรรยากาศของร้านกาแฟ ร้านกาแฟแห่งนี้พอทราบมาคร่าวๆนะครับว่าท่านเจ้าอาวาสท่านเป็นคนที่ชอบร้านกาแฟมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าท่านก็ได้นำสถาปัตย์แล้วก็การออกแบบกาแฟในจุดๆนี้มาให้สำหรับในส่วนของผู้ที่เข้ามาสักการะหรือเข้ามาทำบุญที่วัดได้มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมชมบรรยากาศแบบร้านกาแฟด้วยนะครับ อันนี้จะสังเกตว่าคำว่าต่อบุญนี้เป็นเป็นชื่อที่เพราะมากๆ แล้วก็มีความหมายทางด้านบุญหรือคำทางด้านธรรมะด้วยนะครับ ในส่วนของจุดที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ เมื่อเราไปรับประทานกาแฟมาเรียบร้อยก็จะเข้ามาสักการะบูชาพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆจุดที่ทุกท่านเมื่อมาถึงต้องทำการกราบไหว้พระนะครับ ซึ่งวัดอรุณธรรมสถานพระธาตุชัยภูมิ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในการดำริของพระธรรมสิริชัย ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามนะครับ รูปที่ สิบสาม แล้วก็ได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บนเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟังท่านพระอาจารย์นะครับ ที่ท่านให้พรพวกเราเวลาที่ทุกๆครั้งที่เรามาไหว้พระเนี่ย ท่านก็จะให้ศีลให้พรนะครับ ตามที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้เราฟังถึงประวัติโดยคร่าวๆนะครับ
ได้ทำความดีฝากเอาไว้
ก่อนโยมเขาทำไร่ข้าวโพดอยู่ประมาณเกือบ
ท่านปราชญ์ผู้มีความ
สี่ร้อยไร่
อืม
แล้วเขาก็เลย
รู้ท่านจึงเปรียบว่า
มันสู้ไม่ไหวเพราะหมูป่าลงมากิน
เหมือนกับรอย
ครับ
โยมเขาก็เลย
เท้าลงหาดทราย
น้อมถวาย
ถ้าเราเดินลงไปบนหาดทรายเนี่ย
ถวายมา ด้วย
ยามค่ำๆเดินบนหาดทรายก็จะมีรอยเท้าของคนปรากฏอยู่
ก็เลยสร้าง พระธาตุองค์นี้ได้สิบเก้าปี
พอสักพักหนึ่ง้
โอ
และหลวงพ่อเจ้าคุณท่านก็เล็งเห็นว่าจังหวัดชัยภูมิเรานี่ยังไม่มีพระธาตุที่เป็นชื่อของจังหวัด
คลื่น คลื่นทะเลก็จะมาซัดรอยเท้านั้น หายไปญาติโยม
ยังไม่เป็นชื่อของจังหวัดส่วนมากก็จะมีแบบพระธาตุปางกูบ้างพระธาตุกุดจอกบ้างอะไรเป็นต้นมันเป็นโบราณ
บางรอยเท้าที่ลึกลง คลื่นซัดมารอบแรกรอยเท้าก็ยังปรากฏอยู่ แต่รอยเท้าที่เราวางอยู่บนหาดทรายเนี่ย
แต่ทีนี้เป็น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 ชื่อของ
เวลาคลื่นซัดมาก็จะเลือนหายไปในชั่วพริบตา
จังหวัดที่ยังไม่มีและอีกอย่างหนึ่งท่านต้องการที่จะ
หมายความว่าอะไรโยม
สร้างศาสนสถานเพื่อบูชาคุณแผ่นดินบ้านเกิดของท่านด้วย
รอยเท้าที่ลึกลงไปในหาดทราย หมายถึงว่าคนที่ตอนมีชีวิตอยู่ได้ทำความดีไว้
อ๋อ เพราะว่าท่านเป็นคนอำเภอ อำเภอ
อำเภอบ้านเข้า
มาก
บ้านเข้า
ฝังความ
บ้าน
อ๋อ
ดีไว้มาก
เข้า
ครับ
แต่ท่านก็เลยมาสร้างที่แก้งคอนี่
เวลาที่ล้มหายตายจากไปเหมือนกับ
ทุกอย่างท่านใส่ใจหมดอยู่
คลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งรอยเท้าก็ยังอยู่
ทุก detail เลยนะครับแบบละเอียด
แม้แต่เสือนี่ท่านก็ไป
นะฝังรอยเท้าฝังความดีเอาไว้แต่ถ้าคนใดใครก็ตามที่
ลูกศิษย์ลูกศิษย์โยมเขาก็ไปสั่งทำมา อันนี้
เออ
ยังไม่ได้ทำความเอาไว้มาก
ก็ใช่
ครับ
อันนี้เห็นได้เฉพาะทางอีสานเราเท่านั้น
เวลาขึ้นก็หาความรู้งานไปแล้วความดี
ครับ
ใช่ไหมธงใยแมงมุม
ก็ไม่ค่อยปรากฏ
อ๋
ทางเหนือ
ผู้คนก็
อ
ไม่มี
ลืมไป
ทางภาคเหนือ
ธงใย
หายไป
ไม่มี
แมงมุมเนาะอ่า
ตามกาล
ใช่
โอเคทางเหนือไม่มี
เวลาเพราะฉะนั้นแล้ว
ธงใยแมงมุม
ครับ
นายก
และจังหวัดชัยภูมินะครับ ถือว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่สมัยทวาราวดี ขอมอยุธยา ล้านช้าง รัตนโกสินทร์ แต่ว่าเราก็ยังขาดรูปแบบศิลปกรรมที่ชัดเจน แล้วก็สถานที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติธรรมอรุณธรรมสถานที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง และที่ทุกท่านกำลังจะเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือ อนุสาวรีย์ของเจ้าพ่อพญาแลนะครับ หรือพระยาภักดีชุมพลนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมิ และเป็นผู้ที่มีคุณาปการนะครับ ให้กับจังหวัดชัยภูมิเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ จุดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือจุดทางขึ้นไปยังพระธาตุนะครับ ซึ่งเราจะผ่านบันไดนาคสีขาวนี้ ที่มีลวดลายปูนปั้นที่งดงามมากๆนะครับ สังเกตไหมครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาจะมีผ่านซุ้มประตูสุดอลังการสีขาว ที่มีลวดลายที่งานไม้ที่สวยงาม จนไปถึงด้านบนเป็นลานกว้างที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่นะตอนนี้จะเป็นลานกว้างนะครับ บรรยากาศรอบเจดีย์ทิวทัศน์กว้างไกลนะครับ สงบร่มเย็นมาก ตรงกลางที่กำลังจะเห็นอยู่นี้ก็คือพระธาตุเจดีย์สีขาว ยอดพระธาตุเป็นสีทองคำอาราม รูปแบบของพระเจดีย์นั้นเป็นศิลปะล้านนาผสมผสานกับศิลปะแบบล้านช้าง ซึ่งด้านบนพระธาตุก็จะมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูป ยืนที่เป็นสีทองอารามอยู่ทั้งสี่ทิศนะครับ จุดนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ จะเป็นศาลาลายที่จะเป็นพื้นที่รอบๆเจดีย์ที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนของศาลาลายก็จะประกอบไปด้วยพระพุทธรูปปางต่างๆที่อยู่รอบๆนะครับ และที่สำคัญก็คือบรรยากาศจะร่มรื่นสงบนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว และจุดนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงณ ประตูทางฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ซึ่งจะมีพระพุทธรูปยืนอยู่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ แล้วก็มองลงไปด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของภูแลนคาที่สวยงามนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าจะเห็นบรรยากาศของ เอ่อชุมชนชาวบ้านต่างๆ ที่ทำการเกษตรนะครับ ในขณะที่คิดฮอดอีแม่เดินทางมาถึงณวัดแห่งนี้นะครับ ขอเกริ่นสักนิดนึงก็คือว่าในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีสินค้าเกษตรที่ชาวบ้านได้นำมาขายให้กับทางเรา ช่วงนี้นะครับที่เรามาในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมก็จะมีมะไฟหวานนะครับ แล้วก็จะมีผลหมากรากไม้ต่างๆที่ชาวบ้านนำมาขาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างสีสันให้กับการท่องเที่ยวหรือเข้ามานมัสการที่พระธาตุแห่งนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับที่คิดฮอดอีแม่พาทุกท่านเข้ามาชมในส่วนภายในของพระธาตุซึ่งภายในนี้จะตกแต่งสวยงามมากๆนะครับที่เห็นอยู่ณขณะนี้ ก็จะเป็น ในส่วนของการตกแต่งภายในนะครับ ซึ่งภายในนี้ จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งด้านในก็จะมี จิตรกรรมฝาผนังต่างๆประดับประดาด้วยบุษบกที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่งดงามมากๆนะครับแล้วก็บริเวณผนังทั้งสี่ด้านก็จะมีพระพุทธรูปขนาดเล็กรอบผนังอีกเยอะเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ และเมื่อเราชมบริเวณพื้นที่ที่ตั้งของพระธาตุด้านบนแล้วนะครับเราเดินลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ทางฝั่งทิศเหนือของเจดีย์ทางฝั่งนี้น่าสนใจมากๆที่คิดฮอดอีแม่พามาชมนะครับเป็นจุดชมวิวและที่สำคัญก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับซึ่งลักษณะรูปแบบของภาพจิตรกรรมที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้หลายๆที่นะครับที่เราเห็นตามวัดวาอารามต่างๆก็จะดูลักษณะเป็นเหมือนทองคำซึ่งลักษณะลงยาเป็นทองคำรูป สีดำสลับกันไปบ้างแต่ที่นี่นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังจะเป็นในรูปแบบของสีสันซึ่งเป็นลักษณะร่วมสมัยนะครับแต่ก็ยังคงลักษณะภาพที่พูดถึงธรรมะแล้วก็พูดถึงสถานที่ต่างๆในเรื่องของ ธรรมะต่างๆเช่นเดียวกันกับภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังโดยทั่วๆไปนะครับแต่ว่าที่นี่จะมีสีสันที่สวยงามแล้วก็แปลกตาไปอีกมากขึ้นนะครับจุดนี้สามารถที่จะเดินออกมาแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็อากาศก็เย็นสบายได้ด้วยนะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับเป็นจุดทางทิศตะวันออกของพระธาตุนะครับแล้วก็กำลังทำการก่อสร้างศาลาลายทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและก็ขวาของคิดฮอดอีแม่อยู่ณตอนนี้ซึ่งจะมีความงดงามมากๆหากสถานที่ตรงจุดนี้ได้ทำการก่อสร้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและคาดการณ์ว่าจะสร้างเสร็จประมาณเดือนกรกฎาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พระธาตุชัยภูมิอีกหนึ่งสถานที่แนะนำถ้ามาเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะครับ เราต้องไม่พลาดแวะมากราบพระธาตุชมสถาปัตยกรรมลวดลายปูนปั้นที่แปลกตา พร้อมชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามบนยอดเขาภูแลนคา แล้วก็เรียกได้ว่าเราอิ่มทั้งบุญแล้วก็อิ่มทั้งใจสุดๆด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปพระธาตุชัยภูมิที่พาทุกท่านชมในคลิปนี้ คงจะเป็นความบันเทิง แล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ Channel ด้วยนะครับ ผมเองก็จะนำสาระดีๆ ความบันเทิงดีๆ แบบนี้ มาฝากทุกท่านอีกในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วนะครับ